ยังไม่ถูก ถ้านับตังค์ประมาณวันละเท่าไหร่คะ
มัน พัน มั่งไม่ถึงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ อพันมั่งไม่ถึงมั่งก็ยี่สิบสามสิบ
ค่ะ บางทีก็พัน
พอได้อยู่
กว่าถ้าเสาร์อาทิตย์อะจะมีเด็ก ๆ มาเที่ยว มันตกกันเยอะ
อ๋อ วันเสาร์อาทิตย์ก็พันกว่า
ค่ะ
ถือว่าพอได้ มันก็ห่วงว่า เอ๊ะ ทำไมพี่กัญญาไม่โทรหานี่แหละ
<laughs> นี่ว่าถ้าไม่ได้จะถาม
<laughs> ก็เป็นเป็นไงบ้างก็เลยเดี๋ยวแวะมาหาหน่อย แต่ก็คือไม่ได้มีปัญหาเรื่องสูตรการชง
ค่ะ
เปิดมาเราเปิดกันวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่ไหมคะ ยี่สิบเดือนที่แล้ว นี่ก็สักประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้ <laughs> ก็ถือว่าชงเก่งแล้วตอนนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ สองอาทิตย์ <laughs> ไม่เก่ง แต่ว่าก็ไปได้เรื่อยๆ
<laughs> ไปได้เรื่อยๆอยู่พอได้นะคะ
ค่ะ <laughs>
อ๋อ เมนูไหนขายดีอะคะตอนนี้
เป็นโกโก้ โกโก้เนี่ย
อืม โกโก้ขายดี
แล้วก็ปั่นมั่ง ไอ้นี่มั่ง
ปั่นมั่งมี
แล้วก็พวกเนี้ย
อืม
ไอ้อะไรอะ บลูโซดา อะไรพวกเนี้ย พวกเนี้ย
พวกเมนูโซดาใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
โอ้สตรอเบอรี่จะหมดขวดแล้วนั่นนี่ <laughs> แสดงว่าสตรอเบอรี่ขายดี
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการชงอะไรก็พอได้
พอ ค่ะพอ
ค่ะสั่งของอะไรได้ได้สั่งเข้าไปยังคะ
สั่งแต่แก้ว อยากได้แก้วแบบ บิดเป็นตูดมัน เหลี่ยมอะ
ตูดเป็นเหลี่ยมตัวพีระมิดน่ะเหรอคะอ๋อ
สั่งไปแล้ว จ้ะๆ
สั่งไปแล้ว
แต่อย่างอื่นก็ยังไม่หมด
ก็
เพราะว่ามัน
อ๋อ
มันยังไม่ คนยังไม่รู้จักดี ไม่กล้าเข้ามา
จ้ะ
เพราะว่า ทางนู้นด้วย ทางนี้ด้วยไง
อืม ก็ถือว่ายังพอได้อยู่
อันนี้จะมีขาจรมากกว่า
ค่ะ แล้วอาศัยลูกค้ากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เหรอคะ
เอาเป็นใส่ถุงค่ะ
<chuckles> อาย <laughs>
<laughs> มีมีเขินหน่อยสองสองอาทิตย์กว่าแล้ว <laughs>
อันนี้เบาไว้ได้ใช่ไหมคะเนี่ย เวลามันแรง
ได้ค่ะ เบาเบาไฟไว้ได้ ขอแค่ให้มีไอร้อนขึ้นมาอุ่น ชากาแฟด้วย อ๋อ มิน่าล่ะไม่โทรหาเราเลยโพยเยอะเลย <laughs>
คุย ทำไปดูไปอะค่ะ
อ๋อ เราไปดู ดีค่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าชง ชงผิด
ค่ะ <chuckles> และอันเนี้ยพวกเนี้ยคล่อง
ค่ะ อ๋อ ถ้าเป็นเมนูธรรมดาคือสบาย ๆ แล้ว
ค่ะ พอ พออันนี้ได้ก็เลยไปดูทางนี้ วันเสาร์อาทิตย์พวกเด็ก
อืม
ๆ วัยรุ่นน่ะ
จ้ะ
มันจะมาเยอะอะค่ะ
เขาก็จะกินเมนูแปลก ๆ ใช่ไหมคะ
แปลก ๆโอ้โฮ แทบตาย <chuckles>
<laughs>
ทำแบบครูสอนเลยเนี่ย ไม่รู้ถูกเปล่า <chuckles>
ถูก ถูกค่ะ ถูก <chuckles> อา เสียงชงเริ่มกุ้งกิ้งแล้วนะคะ <chuckles>
<chuckles> ปิดไว้ก่อนแมงวันเยอะ
ค่ะ
เอาถุง
ใส่ถุง
สั่นเลย <chuckles>
จัน <laughs> มีหาถุงไม่เจอด้วย <laughs> แล้วลูกค้าเป็นไงบ้างคะ ผลตอบรับลูกค้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เขาบอกอร่อยถุงใหญ่ ทำตามที่บอกเลยค่ะ <chuckles> อย่าถ่ายเยอะ
ค่ะ ตอนนี้รู้
<laughs>
รู้ รู้สึกเกร็งมาก <laughs>
เก่ง <chuckles> เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
ส่งมาเลยค่ะ ค่ะ
แต่บางวันก็เงียบ เงียบแบบเนี้ย
อืม กลางวันก็เงียบ ส่วนใหญ่มันเป็นหมู่บ้านเนาะ กลางวันคนแบบก็จะทำงานทำอะไรกันเข้าไร่ใช่ไหมคะ
จ้ะ ใช่เข้าไร่กันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราจะชิมนะคะว่าหลังจากที่มาสอนไปแล้วตั้งแต่วันที่
<chuckles>
<laughs> ยี่สิบ เดือนที่แล้ว สอง เกือบสามอาทิตย์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อร่อยแซ่บเหมือนเดิมค่ะ <laughs>
เหมือนเดิม <laughs> ทำตามสูตรเด๊ะ
มาตรฐานปกติเป๊ะเลยค่ะ อร่อยค่ะ แต่พูดถึงว่าก็ชงคล่องอยู่นะคะ ก็ไม่ได้
ได้ค่ะ อันถ้าพวกเนี้ย จะคล่องแบบพวกนี้กำลังกำลัง
นี่พวกนี้กำลังศึกษาอยู่ใช่ไหมคะ
ก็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  พอได้พวกพวกอันเนี้ยพอได้แหละใส่โซดาเฉยๆน้ำเชื่อม
ค่ะ อันไหนมีปัญหาเรื่องสูตรการชง อันไหนจำไม่ได้พี่กัญญาก็โทรหาฝนได้เลยนะคะใช้โทรเลยก็ได้
ได้ค่ะ นี่จะจด
มีโพยโพย
หนึ่งถึงหกเลยหนึ่งถึง
อ๋อ
หกเจ็ดอันน่ะ
หกเจ็ดอัน
ทุกรายการ
โอ้โห มีจดโพยด้วย
ไม่ได้
น่ารักมาก โอเคค่ะ
เปิดไปทำไปมั่งอันไหนจำได้ก็ทำเนี่ยถ้าทำบ่อยๆมันก็จะ
อืม
อันนี้ทำบ่อยๆก็จะได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝนเชิญหน้าร้านหน่อยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน